ลูกน้อยคนที่สองของก้อยรัชวิน คลอดแล้วจ้า ก้อยรัชวินให้กำเนิดลูกคนที่สองลืมตาดูโลก จ้ำม่ำสุดๆ ชื่อน่ารักมาก เป็นคุณแม่ลูกสองแล้วสำหรับนักแสดงสาวก้อยรัชวิน วงศ์วิริยะ ภรรยานักร้องหนุ่มตูนอธิวราคงมาลัย หรือตูนบอดี้สแลม ที่ล่าสุดเมื่อช่วงเช้าของวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก้อยรัชวินได้ให้กำเนิดลูกคนที่สองเป็นที่เรียบร้อย ซึ่งทั้งคู่ได้ลูกสาวและตั้งชื่อว่าน้องเวลา ท่ามกลางความยินดีของคนในครอบครัว คนรอบตัวและแฟนๆ โดยคุณแม่ได้โพสต์ภาพพร้อมหน้าพร้อมตา พ่อแม่ลูกสี่คนลงอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมแคปชั่นว่า ยี่สิบเก้าจุดสิบเอ็ดจุดยี่สิบสาม ภาพแรกของพวกเราทั้งสี่คน พาน้องเวลามารายงานตัวกับพี่ป้าน้าอาทุกคนค่ะ หนูชื่อเวลา หนูเลยมาตรงเวลาเป๊ะเลยค่ะ ฝากเนื้อฝากตัวกับพี่ๆทุกคนด้วยนะคะ แอท ทะเลเวลา แฮชแท็กทะเลและเวลา